ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่แล้วก็น้องหนูดีนะคะบรรยากาศวันงานวันเด็กเป็นยังไงบ้างคะน้องหนูดีวันนี้มา
กิจกรรมเยอะเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
คุณแม่มีเคล็ดลับในการดูแลน้องยังไงบ้างคะมีเสริมวิตามินหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ส่วนแม่อะค่ะแม่ก็จะให้น้องอะค่ะทานอาหารให้ครบ5หมู่แต่ตอนเนี้ยการทานอาหารให้ครบ5หมู่มันก็จะแบบอาจจะเป็นไปได้ยากอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่ก็จะคอยเสริมวิตามินให้เขาอย่างเงี้ยค่ะทุกเช้าหรือว่าก่อนนอนอะไรประมาณเนี้ย
มีเสริมพวกวิตามินธาตุเหล็กวิตามินอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ให้น้องได้ทาน น้องได้ลองชิมตัวนี้ยังคะน้องหนูดี
ลองชิมแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อร่อยมากแถมมีประโยชน์ด้วย
แม่ก็อยากจะฝากนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็เริ่มโตเนาะเราก็จะแบบว่าให้แบบพัฒนาสมองเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ วิตามินนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกๆของเรานะคะยายก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
วิตามินพี่หมี Iron Plus Elderberry by Wetallife สนับสนุนทุกการเติบโตของลูกน้อย